กาบทักทายสบายดีสวัสด an ีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เามาติดตามรับชมวันนี้ก็มาพบพ่กันเช่นเคยพี่น้องเอ้ยในช่องบ่อหญ้าผู้ใยบ้านนาวนนี้ก็มางัดมันต้นนี้แล้วมื้อนี้ก็ได้แต่ว่ามื้อนี้มีมีทีมงานมานํานะมื้อนี้นะผู้น้อยเฮาก็มามาดียมื้อนี้นะสายดีกินน้พี่ ไม่จะปเลยไม่จะไปดิป๋าคือชาวจันดีเด้อ no> ป้าชาวพุทธไงพ่นกมาเอ้าจะไปดีดีน้าลืมกองอะไรชาวพุทธไงเฮ่อกะไรมาลอกปิดได้นาวป๋าีมีนะกดโตไอ้เนี่ยมนีนะพ่น้อาไอ้ยับๆไปพุพราะว่ามณีนามีคูแล้วมนีมาชาวลัดตนาเพ่นกมาน้ำมนีวันนี้พ่นมีเนาะมาน้ำ เพื่อนข่าวาวิเมื่อวานนี้นะไปะวันนี้ตัดกล่ำก่อนตัดกล่ำแล้วชิ้งัดโต้เลยนะวันนี้นะงัดหลายๆยังไปปั้นบะเดียว,วมันก็ <c oughs> มีคอยงามไปเลยพี่น้องเลยดินมันเป็นดินดินแน่นนะดินนะก้นจะได้ขุดน้ำโหมันหัก ลำกับเล้วล่ะโอ้ยเตอรลายเตอร์ละมากนกนดแบบนี้ขุดอะไไปปะเนื้นอมันชาวภูไทน้อยกับชาวภูทไทใหญ่เฮาเป็นผู้นำน่งะ่เป็นผู้ขุดคอยกับเป็นผู้งัดว่าดินมันแข็งนะเสียนี่นะเป็นดินดะโฟกันไม่ง่า่เพราะอะไรดินมันหักดินหักแล้วมันงัดขคือมันหักนะโฮมนหัก ลองบึ้งหนากเอาพักนเอาเข่เ่อมหุ้นจิ๊บจิ๊บนี่พักลปนี่กูหลับอยูอเ่เปนีเ่เด้ับกะเป็ดนี่น้อยนี่ แถวนี้นะมันมันเป็นโฮมนี่ไดมันมีเป็นโฮเพป่าบนเข็มผมนี่ผลักกะได้กับแถวกลางคืนเพื่อนพี่น้องเลยแถวไปจะไปเบ,บิ่งบนกลางคืงวงมันสิได้โหอยู่บ่เรามันคือแคบนี่บ่อยู่ลุ้นบางลำเดียวอากาศก็เริ่มฮอนละเริ่มเพลงเริ่มสวยละ

i หัวน้อยตัวหัวยาวเชียวนี่เฉย rồi hát cái năm màu hát thì là ngon là sao đây nói cả hôm là đây มีโยกมีมีกุ๊บไปเลยหอนหลายคือหอมก่อน,นะอนเนี่ยม,มันเอาโมกเทงเนาะยใช่ปะได้สามกล่องนะสามกล่องเถ่งชอยละเห็ุเวตุอีนึงคือชายละพอมาตบานกต่มันเยอะไก่เนี่ยนะไสามกล่องขึ้นมาหาให้ดูวิธีกินบันนี้นะมี เมนูบ้างในวันนี้ได้ว่ายเฮดอันลาบก้อยบ้างกินวันนี้คุณไม่ไดกดใช่อนกดอื่นกระดังไฟก่อนพี่น้องยกระดังไฟก็เอาเพิ่มเลยมันติดไฟได้ไง่ายเพื่อนนี่นะ Kéo, từng, từng tổ nhai tiếp tục tớ con ơi. Can này, can một kืน nay nó mò kinh đong hiếu nhảm này à, nào vậy nấy, cái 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 cái

Cái phía nó ơi, nó mà nó Nó xây mà chưa lại, mình khủng có là... thể không... không... mình mắc khủng Cô Nó Nó phía mình, nó mà chưa chắc nói Máy pin mà, ที่นันนี้แต่มันยัง,น,งนีวครับก็ปีงก็เกตอนน,าานั้ก็ป่ามาเดี๋ยวไปกัใครเนี่ยาหิแล้วพีอาบนลูเฮางามไ่เห็นแล้วัจะยืนเนลนะ,ะนงางเก่าีนาเผาไปนั่ มกหน่วยขามไปนํานี่ทางนี้ก็มกหน่อยขามอิโต้ฟาหน่อยขามยดืดิก,ดกินหน่อยนอนได้หน่อยขามชุมกละน,นอนได้หน่ยขามนามน้ยนางกดหอระมินี่กดหอน้ เดี๋ยวอมนีเดี่ยว้ออน้อยก็ลงมากินหนอยคำนะถอนด้อน้อย กิน <c oughs> ตัวป่าเลยเอามันกระบองงับเฮาเยอะโล่ป่กลืมเอ็ด <c oughs> ลืมลืมถ <c oughs> ่ายวิดีโอพอมันเบิ้งตอนมันชุดเปิดอหิวกินขา้าวกระสิประมาณนี้หน่อยขาบก่อน,นีออ่นองเลยตัวไม่เอ็ดงับฮะอาการใหญ่อะฮะมีชุกปรเรื่อยตัวเองถ่ายคลิปเพราอมนเบิง้ง ถ่ายใ่นต่ยนเขาจุมือไจุกอือืมยัจุกหัอวไม่เลยหน่อยจ้ะอืมอ้นี่ปีงบางเขาก็ถือว่าุกแล้วพี่น้องไอ้นี่ ไปขึ้นไปเท็่กินกข้ามาหน,นิขึ้นจะพักก่อนมาถามเพื่อว่าบางไงสมานี่บางไงอ่น,นี่บางน้อยเนี่ยบางมันมีหลายประเภทเนนอันนี้นะบางบางน้อยบางในภาษาบาลคยเอินบางในกันบางเันใหญ่ายบางล้ว<า>นโอ้สมานี่ มันหาย่แล้วบางหญ่นะพี่น้องเ้ยอยู่อยู่ป่าอยู่นี้เนาะมา e ่วนดียวเ็มากบพักพักก่อนน่อยาี muốn muốn nó đi Rồi. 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 xoay

เอปะช่อนเต็มหเอาขอ้อ,ขอประมาณ โกยเ็บเซบเลยนะวันนี้นะ อันนี้มาคอกค้ทีผงอันนี้มาเชื่อมบดเลยนี่โูแล้วเผ็ดปวดมีเผ็ดปวดเยอะจะปยันพีดมันกคงจะแดงมูนะนค่ะ ข้าวโพดลงไปวันนี้แห้งขนาน้องเอาน้ำมาเชื่อโบย,ยอดน้ำจังเลยยอดน้ำจังเลยพี่น้องเอ้ยมันแหง้งโพด อันนั้นแล้วเราก็มาเบิ่งซอยแตงกินกับบันนี้นะข้าวบ้นะเขาือแตงเขาอันนั้นเข้ากับข้าวของกินก็ถือว่าพร้อมบันนี้ก็าสร็จแล้วเนี่ยนะเนีกับมีแต่แตงนะไม่มีแนวอื่นมีแต่แตงนั่นละวันนี้ก้อยบางแซ่บๆพี่น้องก้ยมากๆวันนี้กินข้าวพี่น้องก้อยวันนี้ นี่กาดอะไรคือข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่ตุยเชนี่ไว้เนี่ยมันคลักตัวขอดอกจ้าให้หนูเรียงเรีย เซ็บพี่น้องเอ้ยมาพี่น้องกินซอนดำเดียวพี่น้องเอ้ยเหลือจะพูดน้อยเจ้าพีชกบจะพีชปลาเนื้อพีชหมื่นบอได้มุมนะพักลดพักเลยแบบักแพ้ว แกบ่บอกเน่เราขิงนั่นนะเอาำ้อเจกแ้บเอาบหมี่เอบองบ่อไหมเอบหมีเอดีจังดีจัมันจเียบบอ เช้ากูอยู่ในแม่ลูกสาวกันแม่ไม่ให้ยู่ยเลยนะดูเช้าไม่รู้ว่าไม่ให้ก็พูดนเพราะนาเขาแม่ก็ให้เยอะๆให้อยู่เพื่อนของบ้านเนาะให้เลยเจ็บเจ็บเอิ๊กเปลูกอยู่นำให้ดูดูเช้าไม่ให้เหรอไม่ให้

ติมเบอร์ไมแล้วไปขีกเขามีติมมืติมหนึ่ง่าปะยิ้มนะเช็คบอกใน้อยเขาก็ยิ่มนะยิยกสองเลยโย่ิ่มด้สามยกสามยกละโอ้ มมแม่ก็มีให้แล้วมีสาวใช้น้มมองพูดน,น,นัองก็อยู่น้ำมากิเท่ากินน้ำยาแล้วก็มาเอาปักทุแห่พี่น้องเลยกินชมกินเมี่ยงก่อนปักทุแห่ก็แต่เก้าวก็ lại, lại ngáyu, mày lung là xong anh phụ chỗ nghèo mà nè, là, hôm nay còn nhảy chơi ngáy này, nè, bên đi gìn yo, nè, nè. ตั้มฮองจากที่จองก็าไกลเป็นที่สามที่อากาศกระเลิมห้อนอบเอาละพี่น้องเอ้ยสามชิบุกสามชิบเกี้องศาเอามาถึงให้ลงมาแล้วนะตั้มเจบนวมา tập chèo siêu chị chiếc hơ chìm cọc Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ ở không bỏ lỡ เชาชเต็มคมาทุกคนกินมาทแห่บานนี้กินเมียงมาทุกแห่กับสาวผู้น้อยสาวผู้น้อยกับบลืกองสาวยกับบลึง

มัน่อ hmm. <S an> uh, uh ือเรอิ่มเลยมันนันหิวเลยมันอาจจะจุเทอร์ไมีแปะมันมีเพชรมันอาจจะจุดเหอร์เต็เพชรทำให้จุเพชรอยู่ต่ำเบ้งแค่ไหน เด็กก mm. ็หอนน้อยเือเกอนี่ทุกคนอินเดีนี่ไรออกมาเะมือนกันกับมืดเฮ้เลยเลยนะบาริกาจะได้ลงสูนเวนงานต่ออีพี่น้องเ้ย